น้องคำหลาทางวงเพชรลำเพลินเสียหายตอนต่อไปนะครับเฮาก็ได้มีปรึกษากันแล้วต่อไปเด้อฝากพี่น้องเฮาก็มีทนายที่จะดูแลในส่วนต่างๆแล้วพี่น้องฝากในการใส่วาจา
แล้วพวกโง่ก็สงสารมัน ไง
สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเนาะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังช่อง YouTube แพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้า ทุกคนทุกท่านนะคะมื้อนี้ก็ยังอยู่กับประเด็นฮอตนะคะ ในโลกโซเชียลหรือว่าในโลกของยูทูบเบอร์นั่นเองนะจ๊ะเนื่องจากว่าเนาะมีสาวลาวนะคะ ที่เพิ่นได้ออกมาเว้าให้อ่านักฮ้องที่ว่าน้องคำหลานั่นเองนะทุกคนเพราะว่าน้องคำหลานี่หลายๆคนอาจจะยังบ่ฮู้นะคะ แต่ว่า เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง YouTube น้องแพรวาคนโกน่าจะฮู้ดี เพราะว่าน้องแพรวาได้นำข่าวสารหรือว่าได้นำเสนอเรื่องราวต่างๆ ของน้องอ่าคำหลาตั้งแต่วันแรกที่น้องคำหลาได้เข้ามาฝั่งไทย และมาอ่าออดิชั่นนะคะทุกคนในวงหมอลำดังของไทยก็คือวงอ่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะคะ ทุกคนและนาทีนี้น้องคำหลาก็เลยได้อ่าบ่ได้เข้าฮอบนะคะ ทุกคนจนกระทั่งนะคะ มีหัวหน้าวงอ่าก็คือเป็นวงของพี่ชายของอ่าอีกวงหนึ่งของเพชรบ้านแพงนะคะ ทุกคนก็คือวงเพชรลำเพลินเนาะเพื่อนก็ได้เมตตานะคะให้โอกาสน้องคำหลาเข้าร่วมวงนำกันนั่นเองนะคะ ก็เลยเป็นต้นต้นต่อต้นต่อสาเหตุที่ว่าได้มาฮ้องเพลงถึงปัจจุบันนี้นะคะ เรื่องราวทั้งเบิดนะคะอ่าคลิปอ่าที่ว่าน้องเพิ่นมาดีอ่าอ่าออดิชั่นนี่ก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆเลยนะพ่อแม่พี่น้องเนาะแพรวาก็ได้ลงคลิปน้องเพิ่นคู่มื้อคู่มื้อนะคะก็ติดตามมาตลอดจนกระทั่งได้ขึ้นบนเวทีนะคะ และล่าสุดคือมีสาวลาวนะคะ ทุกคนที่เพิ่นออกมาเว้าให้ เอฟ ซี ของน้องคำหลาที่ติดตามน้องคำหลาว่าโง่จังสันจังสี่นะคะ ต่างๆนานาอันนี้คือและก็ได้ออกมากล่าวขอโทษขอโพยแล้วว่าข่อยบ่ได้มีเจตนาเว้าให้คนไทยทั่วประเทศ แต่ข่อยแค่เว้าให้ เอฟ ซี น้องคำหลาแค่นั้นเองนะคะ ทุกคน แล้วถามแน่นะคะ ว่าใน เอฟ ซี ของน้องคำหลานั่นเพิ่นไปเฮ็ดอิหยังให้เจ้านะคะ เพิ่นไปเฮ็ดหยังให้น้องมะลินะคะ ทุกคนที่ว่าเพิ่นมาด่าให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งไทยนะคะ แล้วจะมาบอกว่าคนคนเดียวไปคอมเมนต์เพิ่นว่าอ่ะ นิสัยบ่ดีไปหาว่าให้คนอื่นเขาเขาแค่คอมเมนต์แบบนี้ทำเป็นบ่พอใจ และสิ่งที่น้องมะลิไปเว้าให้ เอฟ ซี น้องคำหลาล่ะ หรือว่าไปเว้าให้น้องคำหลาล่ะ มันเป็นสิ่งที่สมควรละบ่นะคะ ทุกคน เอาจริงๆนะ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังนะคะ น้องแพรวาก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะบ่ได้ต้องพลาดทุกคลิปของน้องแพรวานั่นเองนะคะ ฝากกดติดตามอ่าเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวานำเด้อจ้า โอเคนะคะ ทุกคนคือเราจะบอกว่าที่น้องพูดว่าคนไทยโง่คือบ่ได้เว้าให้คนไทยทั่วประเทศ แต่หมายถึง เอฟ ซี ของน้องคำหลา แพรวาบอกเลยนะคะ ต่อให้ เอฟ ซี ของน้องคำหลามีผู้ติดตามแค่คนคนเดียว น้องมะลินะคะ หรือว่าสาวลาวคนนี้กะบ่มีสิทธิ์ที่จะไปเว้าให้เพื่อน จริงๆทุกคน เพราะว่าเป็นหยังคือต้องมาโจมตีน้องคำหลาขนาดนี้นะคะ ว่าต่างสันต่างๆนานาเอาคือกฎหมายนะคะ ทุกคนเรื่องกฎหมายของทางฝั่งไทยเนาะเขาบอกว่าคนที่พูดดูหมิ่นเหยียดหยามคนอื่นอะเราสามารถฟ้องได้อย่าว่าแต่ประเทศไทยนะคะ ทุกคนแพรวาคิดว่าประเทศลาวก็สามารถฟ้องได้จะเว้าให้ข่อยเสียหายนะทุกคน จะเว้ามูลเหตุที่บ่เป็นความจริงเว้าให้ข่อยเสียหายแม่หรือว่าพ่อน้องคำหลานะคะน้องคำหลานั้นสามารถยื่นฟ้องได้เลยอยู่ลาวก็คือกันนะพี่น้องมาเว้าความกันโหลดถึงเว้าความนะคะเว้าความก็คือแบบอ่ะไปอ่าเว้าถึงพ่อบ้านสัญจานะคะ ทุกคนก็คือปรับไม้กันนี่แหละอยู่บ้านอยู่ลาวก็มีคือกันนะแพรวาอยากจะให้ทำจริงๆเลย จะได้เอาเป็นแบบอย่างว่าคนลาวนะคะ ทุกคนก่อนที่จะได้ออกมาเว้าให้ผู้ใดนะบ่ว่าแต่คนลาวนำกัน หรือว่าแม้กระทั่งคนไทยนะคะ ยิ่งคนไทยเราไม่ควรจะพูด ถ้าว่าอยากดังก็ให้ดังอยู่ในที่ของตัวเองเถอะ เพราะว่าการที่สาวลาวคนนี้ออกมาเว้าแบบนี้ มันบ่ได้เสียหายแค่เพื่อนคนเดียว แต่มันบ่งบอกถึงคนลาวหลายๆคนนะคะ ทุกคนเชื่อบ่ว่าคนไทยให้การ support และสนับสนุนขนาดใด เอาจริงๆนะ ถ้าคนไทยด้วยกันนะทุกคน คนไทยอ่ะ ที่เพิ่นให้โอกาสของเรานี่เพิ่นบ่ได้มีหยังเลยบ่ได้มีข้อมอ่าบ่ได้มีหยังเลยมีแต่ว่าโอ้ยให้โอกาสเพราะว่าเห็นความพยายามแม่นบ่เห็นความอ่าขยันหมั่นเพียรเห็นการแบบว่าความกล้าหาญของน้องเพิ่นที่อุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ ทุกคนเพื่อจะอยากมาตามหาฝันด้วยการอยากจะมาสมัครเป็นนักร้องทั้งที่ฮู้อยู่แล้วว่า เสียงก็ประมาณนี้และมาตัวคนเดียวนะทุกคนเฮาก็บ่แม่นนักร้องที่จะมีชื่อเสียงหยังมากมาย แต่คือกล้ามาสมัคร ในวงที่เพิ่นเป็นระดับหมอลำระดับประเทศไทย อันนี้คือสิ่งที่มันภาคภูมิใจมากเลย และสิ่งสำคัญไปมากกว่านั้น คือคนไทยให้โอกาสทั้งที่คนไทยบางท่านบอกว่า เสียงน้องยังบ่ดี การฟ้อนการรำนะคะ ยังบ่ทันได้เข้าแบบจังหวะปานใด อันนี้คือ เอฟ ซี บางท่านที่คอมเมนต์แต่ เอฟ ซี บางท่านคอมเมนต์แบบนี้และ เอฟ ซี บางท่านตอบว่ายังไง เรื่องทั้งหมดที่กล่าวมานี้ การฟ้อน การร้อง การรำ มันสามารถที่จะฝึกฝนกันได้ เพราะว่าประเทศไทยพี่น้อง ขึ้นชื่อว่าประเทศไทยนะคะ ขึ้นชื่อว่าคนไทยบ่มีหยังในโลกนี้ที่คนไทยเฮ็ดบ่ได้ จริงๆ แพรวาไม่ได้ไม่ใช่คนที่ฉลาดนะ แพรวาเป็นคนโง่มาก เรียนจบแค่ป สี่เนาะทุกคน แพรวาเป็นคนโง่มาก แต่แพรวารู้ว่าไม่มีอะไรที่คนไทยทำไม่ได้ จริงๆ อันนี้คือยอมรับเลย ในโลกเนี้ยมีอะไรบ้างที่คนไทยทำไม่ได้ ไม่มี จริงๆนะทุกคน แม้แต่ช่วงโควิดอะ ที่มีโรคโควิดที่ระบาด สองสาม ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่ค้นพบและตั้งชื่อว่าโควิด สิบเก้า คิดเบิ่งพี่น้องเอ๋ยแค่นั้นล่ะ วิจัยออกมาเรียบร้อยล่ะ แค่นั้นนะทุกคนเรื่องมันง่ายๆ ในเมื่อสาวลาวคนนี้เพิ่นก็เคยเข้ามาเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทยอยู่นะคนทำมาหาแดกอ่ะขอโทษค่ะพูดผิด <coughs> ใจเย็นๆ ทำมาหากินอยู่ในประเทศไทยนะพ่อแม่พี่น้องนะคะ แต่เป็นหยังคือต้องมาเว้าแบบนี้ จริงๆมันไม่สมควร แล้วคนที่ไปคอมเมนต์น่ะ ถ้าเจ้าด่าว่าเออ คนนี้มาคอมเมนต์เนี่ยข้อยนี่เพิ่นบ่ดีจังซั่นจังซี้นะคะ อันนี้คือว่าให้ส่วนบุคคลสิ แต่เธอบอกว่าคนไทยนี่โง่มากเลยดักดาน อ่ะ ต่ำตมว่าซั่น แถมยังใส่คำแบบบ่สุภาพนะคะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ทุกคนมันมีคำหยาบที่น้องเขาใช้เยอะมาก แล้วเอิ้นน้องหลาลำละครบอกว่า อี เอิ้นอีได้เพราะว่าเขาอายุน้อยกว่าข้อย ถามจริงเถอะ ภาษาลาวบ้านไหนวะ ที่เขาบอกว่าคนที่อายุน้อยกว่าให้เรียกอีได้ ไม่มีทุกคน ไม่มีเลย มันไม่ได้สอนเลยภาษาลาวอะ ภาษาลาวเขาบ่ได้สอนพ่อแม่พี่น้องนอกจากสันดานของคนหรือว่านิสัยของบุคบุคคลนั้นๆนะคะ ทุกคน อันนี้ที่เหตุผลที่แพรวาอยากออกมาเว้านะคะ เว้าแล้วเว้าอีกคือ แพรวานั่น บอกเลยว่าแพรวาชื่นชมในน้องคำหล้า ถามว่าเสียงอะ ถ้าเปรียบเทียบกับคนที่ชอบฟังเพลงมากๆสำหรับแพรวานะ แพรวาฟังตั้งแต่ถ้าเป็นเพลงไทยฟังตั้งแต่แม่ไม้เพลงไทยยันเพลงลูกทุ่งยันสตริงหมอลำแพรวาฟังจนแบบเข้ามาประเทศไทยตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีคือสิ่งที่เยียวยาและก็การทำงานที่ได้มาที่ได้เข้ามาทำงานในประเทศไทย คือการฟังเพลงและเพลง ของฝั่งไทยมันจะให้ความหมายอย่างต่างๆนานานะทุกคน โดยเฉพาะคนที่สู้ชีวิตนะคะ ก็คือเพลงเอื่อยตายนะคะ เอื่อยตายอรไทยนะคะ ทุกคนที่ให้กำลังใจ นะคะ หลายๆเพลงเลยอ่ะตั้งแต่อัลบั้มแรกจนอัลบั้มปัจจุบันนะคะ แล้วก็มีอันนั้นหนาวแสงนีออนนะคะ อันนี้คือต้องขออนุญาตนะคะ คือเพลงไทยมันมีความหมายมากและเพลง ที่ดังและฮิตที่สุดถ้าเป็นแม่ไม้เพลงไทย หรือว่าเพลงลูกกรุง ก็คือสยามเมืองยิ้มนะคะทุกคน อันนี้คือใครลืมบุญท่านนางเนรคุณ อันนี้ก็คือกันละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนรคุณตัวเองยังบ่พอว่า ยังมาเฮ็ดให้คนอื่นที่เขาทำมาหากินอยู่นั่งฝั่งไทยต้องเดือดร้อนไปนำนะคะ ทุกคน อันนี้คือเรื่องจริงเลยเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องคนไทยนะคะ บางคนบางท่านกับเสียความรู้สึกกับสิ่งที่แม่หญิงคนนี้ออกมาเว้านะคะ เสียความรู้สึกแนวใดเว้าว่าจังสันจังสี่นะคะถามจริงเถอะ เจ้าก็อยู่ฮู้อยู่แล้วว่าการที่มีโลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook อ่ะ สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนที่ดูยูทูบเบอร์หรือว่าคนที่ดูอ่าทางอิหยังต่างๆนานานะคะ ทุกคนก็มีแต่พ่อแม่พี่น้องคนไทยเท่านั้นล่ะค่ะที่ดูเยอะ แล้วน้องยังมาบอกสาวหลาลำละครว่าน้องหลาลำละครว่าจะ อ่า จะอิหยังจะ ตะเกียกตะกายนะทุกคนไปตายเฮ็ดหยังอยู่ฝั่งไทยนะคะ หากินฝั่งลาวก็ได้ แพรวาถามหน่อยเถอะวันแรกที่น้องล่าลำละคร ขึ้นมาฮ้องเพลงนะคะ อยู่ทางฝั่งไทยวันที่ขึ้นเวทีวันแรก แพรวายังเอาคลิปเนี่ยตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ของน้องล่าลำละครนะลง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 มาเลยนะ ไม่ใช่ทำข่าวนี้ที่เป็นกระแสนะทุกคนแพรวาทำข่าวตั้งแต่น้องที่เริ่มมาออดิชั่นแล้วบอกว่าน้องคนนี้เป็นไอดอลของแพรวาเลย เพราะว่าน้องมีความกล้า กล้าที่จะตามหาฝันตัวเอง ทั้งที่แพรวาเคยคิดว่าอยากจะเป็นนักร้องนะ แต่ว่าไม่เคยคิดจะร้องเพลงให้ใครฟัง เพราะว่ารู้ว่าเสียงไม่ดี แล้วก็เลยไม่คิดว่าอยากจะไปสมัครตรงไหน เพราะอาย เพราะความอายทุกคน แต่คิดว่าเออ พอมาเจอคนลาวที่มีความแบบว่าอากา นี่เพราะว่าต้นทุนของน้องก็บ่มี เสียงหรือว่าอ่า อ่าประสบการณ์อิหยังต่างๆของน้องนะคะก็บ่ได้มีถึงว่ามากมายมหาศาล แต่น้องยังกล้าที่จะมายืนจุดนี้ และสิ่งที่น้องได้รับ เพราะความกล้า เพราะความกระตือรือร้นคือพ่อแม่พี่น้องคนไทยให้โอกาส อันนี้คือเป็นสิ่งที่ต้องน้อมรับไว้มากๆทุกคน แต่พอมาอย่างนี้และมาว่าให้ เอฟ ซี ของน้องคำหลาต่างๆนานานะคะ ทุกคนอันนี้เป็นสิ่งที่ แพรว่าในเป็นคนหนึ่งที่แบบให้การ support อะมันรู้สึกแบบเสียใจมากๆ ทั้งที่น้องมะลิคนนี้ทุกคน เป็นคน เป็นหมู่เป็นเพื่อน เดียวกันเป็นหมู่เพื่อนกับน้องคำหล้าอีกนะทุกคน แล้วการที่น้องคำหล้าไลฟ์สดน้อง เอฟ ซี ถามว่ารู้จักคนนี้คนนั้นไหม เขาบอกว่าไม่รู้ไม่อยากจะคุยไม่อยากจะพูดถึงการที่เขาบอกว่าไม่อยากจะพูดถึงยังหาว่าเขา ไม่อยากพูดเพราะว่าการรับความจริงไม่ได้คนที่เขามีสติปัญญานะทุกคนถ้าเมื่อ เอฟ ซี ถามเพื่อไม่อยากให้มัน เกิดประเด็นดราม่าหรือว่าตามกระแสอันนั้นคือเขาให้เกียรติถ้าเขาบอกว่ารู้จักนะอ่ะตอนนี้เขาเว่าให้น้องคำลาอยู่ต่างๆนานานะคะต่างๆสิอันนั้น เอฟ ซี น้องคำลาก็ต้องไปโจมตี น้องมะลิแมนบอกเขาทุกคนแต่น้องคำลาเขาฉลาดเขาเลยบอกว่าอ่ะบ่อยากจะเว้าถึงนะคะทุกคนเพราะอยากให้เรื่องมันจบณจุดจุดนั้น แต่น้องมะลิเลือกที่จะไม่จบเลือกที่จะกัด แว้งกัดเขาตลอดเวลาแว้งกัดไม่แว้งกัดใครแล้วมาแว้งกัด เอฟ ซี ของน้องทั้งที่มีคนไทย หลายล้านคนติดตามนะคะทุกคนและยูทูบเบอร์ไม่ว่าจะเป็นคนลาวไทยต่างประเทศ ให้การ support นะคะจริงๆแพรวาได้ติดตามนะคะผลงานของน้องนะคะหลายๆสองเลยยูทูบเบอร์ทางต่างต่างประเทศมาคอมเมนต์นะคะบอกว่าอาจาก ยู เอส เอ จากอิหยังต่างๆนานาทุกคนจากฝรั่งจากอเมริกาสหรัฐอิหยังญี่ปุ่นจีน คือมาเบิดนะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเกาหลีกับมาคือคนลาวบางท่านน่ะที่เพิ่นเห็นความสามารถของน้องอ่ะคือให้การ support อ่ะ แต่อันนี้บอกว่าขอโทษนะไม่ได้ด่าคนไทยทั้งหมดด่าแค่อ่า เอฟ ซี ของน้องคำหล้าป๊าดที่โทจะมีซิทธิ์อิหยังละมาด่า เอฟ ซี เพิ่นนะคะทุกคน มีซิทธิ์หยังล่ะคะอิสาตาห่อนขนาดว่าน้องมะลิ เสียชื่อเสียเสียงบ่นะทุกคนจริงๆแล้วคนภูไทยอ่ะเขาเป็นคนที่พูดจาเพราะมากนะ แพรวายังชอบสำเนียงเขาเลยคนลาวภูไทยนะคะทุกคนแต่พอมาเจอสาวมะลินี่นะคะไปเปลี่ยนชื่ออ่าไปเปลี่ยน ชื่อของ YouTube เถอะอย่าอย่าลงท้ายว่าภูไทยมันเสียหายนะทุกคนเอาเป็นคนลาวซื่อๆก็ได้ไปอย่างหน่อยก็ยังว่าลาวคือกันนะคะบ่เจาะจงว่าเป็นอ่า แบบใดนะคะอันนี้คืออยากจะเว้าเนาะ แล้วสิ่งที่เรื่องกฎหมายนะคะทุกคนทุกท่านนะคะประเด็นฮอตที่กฎหมายแพรวาอยากจะ ให้กฎหมายเนี่ยคือแบบไปถึงที่เลยได้ไหม เอาให้แบบ ให้เห็นเป็นตัวอย่างเลยว่า บ่ควรจะออกมาเว้าให้คนอื่นเสียหายแบบนี้นะคะอย่างเช่นกรณีที่สาวลาวหรือว่าคนลาวนี่นะคะทุกคน เว้าแล้วก็โจมตีให้พ่อแม่พี่น้องคนไทยนี่มาหลายคนแล้วในเมื่อคนลาวนี่นะทุกคนแต่ว่าสุดท้ายเรื่องมันก็จบไปสักพักนึงแล้วก็ออกมาขอโทษขอโพย มันจะทำแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆเพราะว่าอะไรเราต้องเอาให้มันถึงเลยถ้าอยู่ในบ้านนะอย่างเช่นกรณีที่ผ่านมามันไม่ได้เจาะจงใช่ไหมคะมันไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลอันนี้คือพูดโดยรวมแต่คือกรณีของน้องมารีเนี่ยน้องคำล่าสามารถที่จะฟ้องได้เลยเอิ้นพ่อใหญ่บ้านมาเว้าความกันโหลดอีหลา น้องคำหล้าเอ้ย ม ข้อหาที่หมิ่นประมาทข้อหาที่เว้าให้คนอื่นเสียหายนะคะ ทุกคนประเทศลาวก็มีกฎหมายแบบนี้คือกันเด้อสิบอกให้นะคะ ทุกคน อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ จากที่ประสบการณ์ที่เคยมีคนรู้จักเป็นถึงหัวหน้าผู้ใหญ่บ้านนะคะ ทุกคนแพรวาก็คิดว่านี่แหละการที่เขาไปเว้าความกันนะทุกคนเอิ้นผู้ใหญ่บ้านลูกบ้านพ่อบ้านมาเว้าความกันเนี่ยก็เพราะการที่แบบว่าเว้าให้คนอื่นเสียหายนี่ก็มีคือกันนะคะฟ้องเลยอีหล่าน้องคำหลาฟ้องเลยนะคะ อ่าเอื้อยแพรวา support นะคะ ทุกคน <laughs> คือไม่ใช่ว่ายุแหย่นะคะ แต่อยากจะให้รู้ไว้ทำเป็นกรณีตัวอย่างว่า เออ จะได้บ่ เหิมเกริมจะได้บ่ต้องออกมาเว้าให้บุคคลอื่นอีกนะคะ ทุกคนเฮ็ดเป็นตัวอย่าง จะได้บ่เสียหายพี่น้องเอ้ยเสียหายแท้คนเดียวบ่บุคนลาวที่ว่าอันนี้เพิ่นก็เสียหาย นำกันเบิดนะคะ ทุกคนทุกท่านเนาะโอเคเด้อจาก อี พี นี้นะคะน้องแพรวาก็ต้องขอจบไปแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้ะ ทุกอ่าคำเว้าทุกคำจานะคะทางอ่า อ่าเจตนาและบ่เจตนานะคะทั้งที่ตั้งใจและบ่ได้ตั้งใจนะคะน้องแพรวาก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเด้อค่ะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังเนาะ เอฟ ซี ที่รับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นแนวใดนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อจ้าขอขอบคุณหลายๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืม กดกระดิ่งให้นำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ